เราปลดออกมาสวยงามนะคะ พี่น้องขาเขาบอกว่าเขาอะฉลาด ยายพูดเสมอ Mama zegt altijd je bent slim maar je lazy นะ je เลอ <laughs> จะโทรหาตำรวจด้วย เอาดึงหู
911.
ดึงหูอย่างนะ
Ah.
เออ นะ ถ้า oefening
Met de
ฟัง แล้วถ้าหนูไอ้เขาเรียกทบทวนนะ ทบทวนอ่านย้ำซ้ำกว่านี้ หนูจะได้ 10 op 10 นะ 100 100
Mag ik politie bellen voor dit?
เอ อปุ้นวันนี้ 80 ขึ้นนะ
Mag ik politie bellen door dit?
75 สวยงามเนาะสอบครั้งที่ สอง
Can I call the politie?
เอ้ย
De politie.
แล้วบอกฉันเป็นคนฉลาดนะ ถูกแม่ไม่เคยว่าหนูคนโง่เลย
Dat is niet lief van jou.
หนูเป็นคนฉลาด แต่หนูเป็นคนขี้เกียจป๊าป๊าทำกับข้าวนะวันนี้ เลอ เลอมาเนี่ยเอานี่จูนแก iedereen zien dat zo mooi
Oké.
เออ happy ไหมทำดีก็ happy แบบนั้นอ่ะทำไม่ดีก็มาก็หน้าหมวย Are you happy?
Ja, jij bent niet happy. Je trekt mijn haar en mijn oor.
ก็ you บอกว่า you slim หยามาพูดไง
Ja, big brain.
Big brain หยาแต่
Ja, dat is niet lief, hè.
นะแต่หนูก็ต้องยอมรับหนูขี้เกียจจริงไหมล่ะ
Dat is niet lief. Dat
Lazy อะ
is niet lief.
เออ บอกเลยว่าฉลาดแต่
Niet de zaak terug, en dat elke keer.
เนี่ยถ้าให้เวลาเพิ่มเนี่ยจะได้100 ต่อ 100เลยไงมาหวังอย่างนั้น แต่ you ก็ไม่ทำให้เฮ้ย